ที่เมืองจันทร์กันบ้างอันนี้ถือว่าเป็นไอเดีย
อา ยังไงครับ
สุดบรรเจิดเลยนะเป็นการเพิ่มมูลค่าของเส้นไหว้ซึ่งเป็นของที่ต้องบอกว่าอยู่คู่กับการเส้นไหว้ตรุษจีนก็คือขนมเข่ง
ขนมใช่ไหม โอ้โฮ ครับ นั่นไง
นะคะสองสาวเมืองจันทร์ค่ะผุดไอเดียทำขนมเข่งรูปปลาคราฟนะคะสำหรับเส้นไหว้ช่วงตรุษจีน
เออ ว้าว ครับ
แล้วก็โพสต์ลงเพจค่ะไม่ถึงสองวันนะคะต้องบอกว่ายอดสั่งซื้อนะหกร้อยชิ้นต้องปิดรับออเดอร์แล้วก็เร่งทำขนมให้ทันเวลาค่ะ ที่บ้านขโมงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะนางสาวเจนจิราลิขิตเลิศค่ะอายุสามสิบแปดปีแล้วก็นางสาวไอรินแซ่โกอายุสามสิบเจ็ดปีก็ทั้งคู่นี่นะคะเป็นแม่ค้าทำขนมก็กำลังเร่งอบขนมเข่งรูปปลาคราฟค่ะซึ่งใช้ในการเส้นไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลตรุษจีนโดยคนไทยเชื้อสายจีนนะคะก็มีความเชื่อค่ะว่าขนมเข่งเนี่ยเป็นขนมมงคลที่ขาดไม่ได้แล้วก็อยู่คู่กับคนจีนมาช้านานซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการทำขนมเข่งเป็นแบบธรรมดาแล้วก็ส่งขายแต่ว่าเวลาเปลี่ยนไปนะคะก็ประกอบกับมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยทำให้ยอดผู้ที่สั่งขนมไหว้บรรพบุรุษน้อยลงทำให้ต้องมีการดัดแปลงนะคะทำขนมไหว้ให้แปลกตาจึงคุยกันกับเพื่อนนะคะว่าเรามาลองทำขนมเข่งรูปปลาคราฟกันไหมโดยลองผิดลองถูกอยู่หลายวันค่ะจนตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มีการทดลองโพสต์ลงไปในสื่อโซเชียลสอบถามลูกค้าเนี่ยนะคะพบว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะพอโพสต์ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมียอดสั่งซื้อเข้ามาหกร้อยชิ้นทีเดียวจนต้องปิดรับออเดอร์เพราะว่าเดี๋ยวจะทำไม่ทันนะคะแล้วก็ต้องทำขนมปุยฝ้ายควบคู่กันไปด้วยไม่ว่าจะเป็นขนมวุ้นรูปสัตว์ที่ใช้ในการเส้นไหว้บรรพบุรุษในช่วงตรุษจีนอีกด้วยนะคะส่วนราคาจำหน่ายขนมเข่งรูปปลาคราฟค่ะอยู่ที่คู่ละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ขนมปุยฝ้ายลูกละยี่สิบบาทวุ้นรูปสัตว์ตามปีนักษัตริย์นะคะราคาตัวละสิบบาทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะได้ที่ Facebook เจนจิลาลิขิตเลิศค่ะ
เพราะทำทำวุ้นอยู่แล้ว เคยชินกับพิมพ์วุ้น ก็เลยมองว่าตรุษจีนเราจะทำอะไรอีกเนาะ
เปลี่ยนแนวคิดว่าขนมเข่งจากที่มันใส่
อ่า
กลมๆลองมา ลองทำเป็นอย่างอื่นดูบ้าง
ลองใส่พิมพ์เนี้ยเพราะว่าเราคุ้นคุ้นกับพิมพ์เพราะเราเป็นแม่ค้าขนมวุ้นพอเราเอาลองมาใส่ปุ๊บ แล้วจับสูตรอ่าฮะจับเทคนิคการทำลองลองไปลองมาเนาะมันก็ได้ความลงตัวที่ตรงนี้ผัดกันผัดกันคิดผัดกันผัดกันผัดกันแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ค่ะอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นสูตรโบราณเลยแค่ เป็นเรา
เราประยุกต์เลย
เอากลับมาประยุกต์แค่นั้นเองทุกอย่างสูตรที่คนแก่มีมาขนมทุกอย่างอะค่ะ มันดีอยู่แล้วมันดีอยู่มากๆเลยแค่เอามาเติมมันเอามาเพิ่มมูลค่ามัน เราจะจับเขาได้เร็วแค่ไหน